พี่เป๊กเขา ชอบสะสมรถ
เออ
โอ้พี่เป็ดเขาชอบรถนี่เนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเชื่อไหมว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามีรถอะไรบ้าง
นี่คือมีที่อื่นอีกไหมนอกจากที่เห็นกองอยู่ตรงเนี้ย
เชื่อไหมว่าไม่รู้
ไม่รู้
ยังไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างเหรอ
ในฐานะที่แบบว่าทำงานกับนางมาหลายนานนมหลายปีเวลานางทะเลาะกับสามีเธอทะเลาะกับสามีสามีซื้ออะไรมาง้อ
ไม่มีอ่ะ
สามีนางซื้อจานกั้วมาง้อ
เขาไม่ทะเลาะ
คุณก็เป็นซุปเปอร์เมียเนาะในเรื่อง
เหนื่อย
<laughs> น้องเจอเป็นแบบว่าซุปเปอร์เมียหลวงอะเนาะ
คนจะอินกับธัญญา
โอ้คนจะอิน
เพราะอะไรอ่ะ
มันอาจจะเริ่มจากแรงเงาป่ะแรงเงาพอบทมันแรง
ไม่ใช่หรอกเรื่องชีวิต อาจจะเรื่องแต่ชีวิตจริงของคุณนั่นแหละ
ก็แรงเงากับชีวิตจริงช่วงนั้นมันพร้อมๆกันไงมันพร้อมๆกัน
อ๋อมันพร้อมกันใช่ไหม
มันก็เลยกลายเป็นคนแบบโอ้โห
มันบวกกันไง
บวกบวกบวก
ดูเลยอิน
เนาะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นไอดอลเมียหลวงอะ
ขออนุญาตไปดูขาเตียงหน่อย
ว่ายังแข็งแรงไหม
ได
เฮ้ยจริงเหร้อให้ดูด้วยเลิศ
ได้ปะค่ะ
นะอ่ะไปเชิญครับเชิญครับ
ขอขึ้นห้องนอนเขาหน่อยฮะ
อ่ะปะ
นี่สามีคุณหนีจริงๆนะไม่ยอมอยู่จริงๆเนาะ
มาเลยค่ะ หนีเอาลูกหนีด้วย
เอาลูกไปด้วย
ลูกหนีด้วย
พาลูกหนีไปด้วย
แสดงว่า
ลูกก็ไม่ชอบเหรอ
น้องก็เป็นคนที่ไม่ออกรายการ
ชอบ ไม่ชอบออกทีวีไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบให้ใครสนใจ
ชั้นสอง
โอ้โหเป็นครอบครัวพี่เป๊กกับคุณพ่อเขาสมัยก่อนเหมือนกันมากเลยเนาะ
เหมือนแต่จริงๆแล้วพี่เป๊กก็เหมือนแม่
นั่นไง อ๋อเหรอ
มากกว่าแต่มีบางส่วนที่เหมือนพ่อแล้วปุกกี้น้องสาวจะเหมือนพ่อส่วนลียาก็จะมาทางคุณย่าก็เห็นไหมลียาเขาจะหน้าเหมือนพี่เป๊กเพราะพี่เป๊กหน้าเหมือนแม่
เออ
เป็นตัวของตัวเองมากนะดูดิ
ห่วงไหม
พี่เป๊กห่วงมากมากไม่อยากจะคิดถึงตอนเป็นสาวเลยอะ
ห่วงชนิด
ทำไมอ่ะ
เอาแค่ตอนนี้ก่อน
แค่ตอนนี้คือ เขามีเพื่อนที่เล่นมาด้วยกันเอาเกาะอ่ะเป็นเพื่อน พอ3 ขวบขึ้นไปอ่ะอยู่ใกล้กันไม่ได้อ่ะพี่เป๊กก็จะแบบห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบให้เล่นกับเด็กผู้ชาย
อ้าว ซึ่งผิดกับคุณคุณจะเป็นคนที่เลี้ยงปล่อยๆ
ใช่ ใช่ปล่อย
ทุกวันนี้ห้องนอนยังนอนห้องเดียวกันไหม
นี่แยกบ้างอะไรบ้าง
เอาไหนห้องไหน
เอาเวลาตีกันก็แยก
ใช่นี่อ่ะเข้าทางห้องเลียไหมคะแต่ให้อ่านป้ายไหม
อ่ะ
โถดูโน้ต
นาง
แล้วมีภาษาพม่าด้วย
พม่าด้วยคือนางให้พี่เลี้ยงสอนภาษาพม่า
อุ้ยเก่งอ่ะ
ผ่านอะ นี่ห้องนาง
นี่คือห้องนาง
อ่ะนี่ก็จะ
โอ้โห
ห้องพ่อแม่ อ่ะนี่ก็จะ
โอ้โห
ห้องพ่อแม่
ทีวีกี่เครื่องพี่ย่า
ไม่เยอะเออ
ดู
คนจะงงว่าทำไมทีวีเยอะ
ฮะ
เออทำไมทีวีเยอะจังเลย
เพราะ
พี่เป๊กเขาเป็นโรคแบบประสาทมากหมายถึงว่าเขาอะจะต้องมีกล้องวงจรปิดทุกจุดเขาก็จะนั่งดู
ดูตลอดนี้เหรอฮะ
ก็เวลาว่างๆเขาจะชอบนั่งตรงนี้เขาจะเปิดไว้เขาก็จะดูแบบ
ดูความเคลื่อนไหว
ดูอะไร
ดูกล้อง
ในบ้าน
อ่ะ ดูคน
เขารอโจรเข้ามาเขาจะได้ยิงใช่ไหม
ความเคลื่อนไหว กลัวโจรมาก
อ๋อแล้วเขาเป็นคนที่
ระบบความปลอดภัยที่บ้านนี้แบบโอ้โหแน่นหนามากเขากลัว